บทที่ 14 สูตรมหัศจรรย์ในการขยายเครือข่าย ผู้ดำเนินธุรกิจเครือข่ายจำนวนมาก ฝันและแสวงหาระบบและสูตรสำเร็จในการดำเนินธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ สูตรมหัศจรรย์ที่สามารถใช้ได้กับบุคคลทุกคนในโลก และประสบความสำเร็จทุกครั้ง ความจริงก็คือ ไม่มี หลายๆคนทำเหมือนกับว่ามี เขาควานหากรรมวิธีที่ดีที่สุด วิเศษที่สุด กรรมวิธีอันเลอเลิศ ที่จะสามารถชักจูงคนเข้าสู่ธุรกิจได้โดยอัตโนมัติ โดยที่ตัวเองไม่ต้องทำงาน ความคาดหวังที่ผิดๆว่าจะต้องมีวิธีการแนะนำที่ยอดเยี่ยม เพื่อหลีกเลี่ยงการทำงาน พยายามมองหาทางออกที่ง่ายกว่า เมื่อไม่พบ และแน่นอนจะไม่มีใครได้พบ ก็ล้มเลิกความตั้งใจในการดำเนินธุรกิจ ก่อนเริ่มลงมือทำด้วยซ้ำไป ธุรกิจเครือข่ายเป็นเรื่องของตัวเลขและปริมาณการดำเนินงาน จะง่ายขึ้นมากหากท่านเข้าใจ Law of Average หรือกฎแห่งอัตราเฉลี่ย ซึ่งเป็นกฎสากล เช่นเดียวกับกฎแห่งแรงดึงดูดของโลก ไม่เลือกว่าต้องใช้กับใคร ที่ไหน อย่างไร กฎแห่งอัตราเฉลี่ยใช้ได้กับคนทุกคน ไม่มีข้อยกเว้น และทำงานตลอดเวลา ฉะนั้น เคล็ดลับก็คือทำความเข้าใจกับกฎแห่งอัตราเฉลี่ย และใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และเพิ่มความเพียรพยายามในการแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจของท่าน กฎแห่งอัตราเฉลี่ยระบุว่า หากท่านทำอะไรสักอย่างนานพอและสม่ำเสมอพอ ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ท่านจะสามารถกำหนดอัตราส่วนของผลลัพธ์ พูดให้ง่ายก็คือ หากท่านแนะนำธุรกิจให้บ่อยพอ ท่านจะต้องพบบุคคลที่ถูกต้อง และสามารถแนะนำเข้าสู่ธุรกิจได้ ง่ายมากครับ หากท่านพยายามพูดกับคน 10 คนเรื่องธุรกิจ ในจำนวนนั้น 6 คนยอมรับฟังข้อเสนอของท่าน แต่มีเพียง 4 คนที่จะมาตามวันเวลานัด และสุดท้าย ท่านสามารถชักชวนคนเข้าสู่ธุรกิจได้ 2 คน อัตราเฉลี่ยของท่านคือ 10 ต่อ 2 หรือ 20% ไม่เพียงแต่ท่านมีอัตราเฉลี่ยโดยรวมเท่านั้น แต่ทุกๆขั้นตอนของการทำงานก็จะมีอัตราเฉลี่ยของมันอยู่ในตัว ท่านพยายามพูดกับคน 10 คน มี 6 คนที่จะยอมรับนัดฟังรายละเอียด อัตราส่วนเท่ากับ 10 ต่อ 6 หรือ 60% จากการนัดคน 6 คน มี 4 คนที่มาฟังการแนะนำ มี 2 คนตัดสินใจสมัคร อัตราส่วนเท่ากับ 4 ต่อ 2 หรือ 50% ทำไมเราถึงต้องมาดูรายละเอียดของอัตราเฉลี่ยเหล่านี้ หากท่านพยายามพูดกับคน 20 คน และมีโอกาสแนะนำธุรกิจเพียง 3 คน แต่ทั้ง 3 คนยอมสมัครเข้าร่วมธุรกิจ นั่นหมายความว่า ท่านมีวิธีการแนะนำธุรกิจที่ดีมาก แต่วิธีการชักชวนคนเข้าฟังการแนะนำของท่าน ควรได้รับการพัฒนา ไม่ว่าท่านจะอยู่ในระดับใดในธุรกิจเครือข่าย กฎแห่งอัตราเฉลี่ยจะทำงานตลอดเวลา และเป็นตัวปรับให้มีความสมดุล มืออาชีพในธุรกิจเครือข่าย อาจต้องพูดกับคน 3 คน เพื่อให้ได้สมาชิก 1 คน ผู้ที่เพิ่งเริ่มดำเนินธุรกิจ อาจต้องพูดกับคนถึง 20 คน เพื่อให้ได้สมาชิก 1 คน แต่ผู้ดำเนินธุรกิจก็ยังสามารถชักจูงคนเข้าสู่ธุรกิจได้ แต่ด้วยการทำงานที่มากกว่า ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันหมด และได้รับผลตอบแทนจากการกระทำของตนเองอย่างมีระบบ ขอให้ท่านทำงานโดยเข้าใจอัตราเฉลี่ยของตัวท่านเอง และทุ่มเทแรงกายแรงใจ และเวลาให้กับธุรกิจ สมมุติว่าท่านพูดกับคน 10 คน มีผู้สนใจ 4 คน และลงท้ายด้วยผู้สมัคร 1 คน หากท่านต้องการสมาชิกในเครือข่าย 6 คนในเดือนแรก ท่านจะต้องพูดกับคน 60 คน ข่าวดีก็คือ ไม่มีหนทางใดในโลกที่ท่านจะพูดกับคน 60 คน โดยไม่มีการพัฒนาวิธีการพูดและการแนะนำของท่าน จากอัตราส่วน 10 ต่อ 1 จะกลายเป็น 10 ต่อ 2 และ 10 ต่อ 3 ตามลำดับ เมื่อท่านเข้าใจกฎแห่งอัตราเฉลี่ย ท่านจะสามารถตั้งเป้าหมาย และดำเนินงานให้บรรลุเป้าได้ง่ายขึ้น สิ่งที่ท่านต้องจำเกี่ยวกับอัตราเฉลี่ยคือ อัตราเฉลี่ยของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆ หากท่านมีความเข้าใจและมุ่งเน้นการพัฒนา การทำงานและการดำเนินงาน ทำให้เกิดประสบการณ์ ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาวิธีการและค้นพบความมั่นใจในตนเอง หากท่านมองเห็นแนวทางการดำเนินงาน โดยการกำหนดเป้าหมายและการพัฒนาอัตราเฉลี่ย ท่านกำลังอยู่บนเส้นทางสู่ความสำเร็จ ท่านจะเป็นเครื่องจักรกลที่สามารถแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายได้อย่างมากมาย เมื่อท่านแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจแล้ว ท่านต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้ที่ท่านสนับสนุน ความรับผิดชอบในการแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย ตัวเลขสถิติของสมาชิกบริษัทเครือข่ายที่ล้มเลิกความตั้งใจในการดำเนินธุรกิจมีมากถึง 90% สาเหตุส่วนใหญ่มาจากการคาดหวังผิดๆในระยะเริ่มต้น บุคคลจำนวนมากสมัครสมาชิกเพราะเข้าใจว่าเขาจะไม่ต้องทำงานหนัก และจะสามารถเป็นเศรษฐีได้ภายในระยะเวลาชั่ว 2-3 เดือน เขารอวันและเวลาที่จะร่ำรวย เมื่อความร่ำรวยไม่บังเกิดขึ้นตามความคาดหวัง ก็ต่อว่าผู้แนะนำ ตัวบริษัท และระบบธุรกิจเครือข่าย สร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการในวงกว้าง ฉะนั้นเราจึงควรพูดถึงแนวทางการดำเนินธุรกิจเครือข่ายตามความเป็นจริง บอกแก่ผู้มุ่งหวังทุกคนว่าเขาจะต้องดำเนินการอย่างไรในการที่จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ สาเหตุหลักอีกประการหนึ่งที่ผู้ดำเนินการธุรกิจละทิ้งความพยายาม เป็นเพราะเขาเหล่านั้นถูกทิ้งให้ทำงานตามลำพัง โดยต้องเรียนรู้กฎกติกาด้วยตนเอง หากท่านจะแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจ ท่านควรมีความรับผิดชอบต่อความสำเร็จของเขา มิใช่ว่าท่านจะต้องเป็นผู้ดำเนินการสร้างเครือข่ายให้เขาเหล่านั้น หากท่านควรมอบเครื่องมือที่จำเป็นในการก่อสร้างธุรกิจเครือข่ายให้กับทุกคนที่ท่านแนะนำ ผู้แนะนำที่มีความรับผิดชอบจะกระทำดังนี้ 1. ตรวจสอบเอกสารการสมัครให้ถูกต้อง ครบถ้วน และส่งถึงบริษัท เพื่อข้อมูลสมาชิกและการสื่อสารระหว่างผู้สมัครใหม่กับบริษัทได้เริ่มดำเนินการอย่างถูกต้องและรวดเร็ว 2. ส่งมอบคู่มือสมาชิกและผลิตภัณฑ์ให้แก่ผู้สมัครใหม่ให้เร็วที่สุด เพื่อให้เขาได้เริ่มงานในทันที 3. นัดเวลาที่อธิบายและอบรมกรรมวิธีการดำเนินงานให้แก่สมาชิกใหม่ภายใน 48 ชั่วโมงหลังการสมัคร ช่วยสมาชิกใหม่ร่างรายชื่อผู้มุ่งหวังอย่างน้อย 100 รายชื่อ ระบุเป้าหมายและความต้องการของสมาชิกนั้นๆ และตอบคำถามทั้งหมดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ บริษัท และการดำเนินธุรกิจ 4. ติดต่อกับสมาชิกใหม่ทุกวัน เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 30 วัน อย่าโทรศัพท์ถามเขาว่า เขาขายหรือแนะนำธุรกิจกับใครได้บ้างหรือยัง แต่ให้ถามว่า เขามีคำถามอะไร และอยากได้รับความช่วยเหลืออย่างไร 5. ช่วยสมาชิกใหม่ คัดเลือกชื่อผู้มุ่งหวังที่คิดว่าดีที่สุด 20 ชื่อ เพื่อแนะนำโอกาสทางธุรกิจและผลิตภัณฑ์ บอกกรรมวิธีในการติดต่อ และแนวทางการแนะนำ เสนอความช่วยเหลือโดยอาสาที่จะร่วมแนะนำด้วย ทำให้สมาชิกใหม่ได้เรียนรู้กรรมวิธีการพูด การแนะนำ และการรับสมัครสมาชิกในนามเขาเหล่านั้น จนกระทั่งเขาสามารถทำได้เอง 6. จัดระบบให้มีกรรมวิธีการสื่อสารที่สามารถติดต่อได้ตลอดเวลา หรือช่วงระยะเวลาหนึ่งเวลาใดของวัน หากเขาสามารถติดต่อได้สะดวกเพียงใด เขาจะมีความมั่นใจในตัวท่านที่จะสนับสนุนเขามากขึ้นเท่านั้น 7. ดำเนินธุรกิจโดยการทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ลูกทีมจะทำในสิ่งที่ท่านทำ ไม่ใช่ในสิ่งที่ท่านพูด ดำเนินธุรกิจอย่างกระฉับกระเฉง มีชีวิตชีวาด้วยความสนุกสนาน ถามตัวเองอยู่เสมอว่า ฉันจะพอใจไหม หากลูกทีมของฉันเป็นเหมือนฉันทุกคน 8. มีความรับผิดชอบต่อสมาชิกใหม่ของท่าน หากเขามีความมานะพยายามในการดำเนินธุรกิจ ให้รางวัลเขาด้วยการให้เวลาของท่านเอง ให้ความรู้และเครื่องมือที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ ช่วยเหลือเขาในการแนะนำสมาชิกใหม่ หาเงินใส่กระเป๋าสมาชิกใหม่ของท่านให้เร็วที่สุด เงินเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเยี่ยม อย่าลืมว่าท่านเป็นผู้นำ และถึงแม้ว่าเขาจะดำเนินธุรกิจได้ดี แต่เขายังต้องการกำลังใจและการสนับสนุนจากท่าน การมีความรับผิดชอบในการแนะนำสมาชิก จะทำให้เกิดความกระฉับกระเฉงในองค์กรของท่าน เขาจะเลียนแบบวิธีการทำงานของท่าน และส่งต่อแนวทางการดำเนินงานสู่ลูกทีมของเขาเอง เขาจะมีความรักในองค์กรและทีมงาน รวมทั้งสามารถลดสถิติการล้มเลิกความตั้งใจในการดำเนินธุรกิจเครือข่ายของท่านได้อย่างมากมาย สมาชิกจำนวนเป็นแสนในธุรกิจเครือข่าย ไม่มีความรู้แม้แต่น้อยเลยว่า เขาควรแนะนำสมาชิกใหม่ของเขาอย่างไร ในการดำเนินธุรกิจ การเดินทางไปพบปะกับสมาชิกใหม่ก็ไร้จุดหมาย ไม่ทราบว่าจะพูดอะไร แนะนำอย่างไร ไม่มีแผนงาน และไม่มีแนวทางอบรม เขาหวังแต่เพียงว่า จะเป็นเพื่อนที่ดีกับสมาชิกใหม่ และหวังว่าสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น เขาภาวนาว่า สักวันฝนฟ้าจะตก และฟ้าจะผ่า และทำให้สมาชิกใหม่ของเขากลายเป็นผู้นำที่ดีในธุรกิจ และมีเครือข่ายใหญ่โตมโหฬาร ซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นเศรษฐีไปตลอดชีวิตในชั่วพริบตา ผมได้แต่หวังว่า เขาจะได้รับพายุฝนห่าใหญ่ ใหญ่กว่าที่เคยมีมาในอดีตกาล